ป๊บหนึ่ง
อันสุดท้ายฮะท่านมีสังคมก็ยังตั้งคำถามว่าการทำงานของตำรวจเนี่ยมันจะไม่ได้รับความยุติธรรมจนทำให้ ทุนทางสังคมของตำรวจมันต่ำลงทุกวันเนี่ยจะชี้แจงยังไงท่าน
คือตำรวจเรามีนะสองแสนกว่าคน ครอบครัวตำรวจ พอมันเกิดเป็นประเด็นก็จะบอกครอบครัวตำรวจ ผมถามว่าตำรวจมันไม่ได้เลวทุกคนนะ ถูกไหมครอบเด็กหลายคนที่มาก่อเหตุก็ เอาก่อเหตุทั่วไปก็ไม่ได้ให้ลูกตำรวจ แต่มันเป็นประเด็นที่มันมีคำว่าตำรวจอดีตตำรวจอดีตก็คืออดีตเราเอาเขาออกจากราชการเขาคืออดีตเขาไม่คนดีตัดนิ้วแล้วไปกระทำความผิด แต่ยังติดคำว่าอดีตตำรวจคำว่าตำรวจ ลูกเราร้องไห้ไม่กินข้าว ไม่กินตำรวจจับคือต้นทุนเนี่ยมันเสียมาตั้งแต่ การการทัศนคติ mindset ของคนที่จะมองมองตำรวจมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
แต่พี่เชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีการตรวจสอบกันง่าย หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นตัวยืนยันพี่พยายามทำให้ได้ด้านมาตรฐานเหมือนแก๊งที่ยิงกันน่ะที่เห็นนะ
ครับ
นักศึกษาพี่บอกแล้วไม่อย่าไปทำแค่จับคนร้ายแค่เป็นคนขี่กับคนยิงไล่ไปเนี่ยทุกทุกอย่างพี่พยายามทำให้เข้าสู่กระบวนการที่สามารถตรวจสอบได้และใช้นิติวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นอันนี้มันก็ต้องไปจบที่นิติวิทยาศาสตร์เหมือนกันที่จะเป็นตัวชี้ยืนยัน
ครับ ครับ โดยเฉพาะที่ โดยเฉพาะที่อรัญเนี่ยท่าน
มัน
กับกับการที่ว่าเอาตัวลุงเปียไปไปฝากขัง
คือ อันนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่กระบวนการสืบสวนสอบสวนว่าขั้นตอนมันไปถึง ทำไมมันจะเป็นอย่างนี้เขาต้องมารายงานมาอันนี้เขาส่งกระบวนการ
ตรงนี้ถือว่าบกพร่องไหมในการที่ว่าทีมสืบสวนเนี่ยไปหากล้องได้ทีหลังกับการที่เอาตัว
คืออย่างนี้รอต้องต้องรอให้รายงานพี่เข้ามาเพราะพี่ยังไม่รู้เลยว่าก่อนเนี้ยเขาทำอะไรมาก่อนจนมาถึงพนักงานสอบสวนมีอะไรไหมที่คือเหตุอันสงสัยก่อน
ครับ
พี่ก็ให้ลงไป ไปไปไปสอบข้อเท็จจริงเอามาให้พี่ก่อน
ทางข้างของท่านได้รับรายงานไหมว่าใครไปเจอกล้องก่อน
ไม่คนเจอกล้องก่อนก็คือตำรวจเนี่ยไปเจอกล้องก่อน ถึงคือคือหลังจากนี้มันเกิดเหตุสงสัยนี่คือรายงานเบื้องต้นมาตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆเนี่ยพี่เปียเขาน่าจะรายงานพี่มาพี่บอกเอาละเอียดจริงคือจริงใช่คือที่มันข้อมูลเดี๋ยวนี้มันมันมันปิดกันไม่ได้หรอก
ตรงนี้ได้ไปถามเจ้าของกล้องเลยไหมว่าใครไปเจอกล้องก่อน
จนนี้เขายังไม่ได้รายงานพี่ไงเดี๋ยวขอช่วงบ่ายๆแต่แต่ที่ถามกันมาก็คือตำรวจนะสงสัยก็ไปไล่กล้อง
อืม
ฝ่ายสืบสวนก็ไปไล่กล้องก็เจอ
แต่ยังไม่ได้คุยกับเจ้าของกล้องเลยใช่ไหมว่าใครเจอกล้องก่อน
ยังไม่ได้คุยครับ อ่าฮะ
การที่ว่าชาวบ้านไม่ไม่ไม่สบายใจ
คืองี้ขอให้เราทำให้แล้วเวลาเราเคลียร์ทั้งหมดจะเคลียร์ทุกประเด็นตอนนี้พูดไปก็เหมือนแก้ตัวรอวิธีการทำงานดีกว่าว่าการการสืบสวนข้อเท็จจริงหรือการทำคดีอันนี้เราทำในหลักที่มันเป็นหลักวิชาการแล้วสามารถตรวจสอบทุกขั้นตอนได้ใครผิดก็ว่ากันไปไปตามผิดไม่มีการช่วยพี่บอกว่ามาถึงพี่โจ๊กมาถึงพี่เปียยิ่งมาถึงพี่ จะเป็นตำรวจ ถ้าทำความผิดพี่ก็เต็มที่เหมือนกันนี่นี่มีข่าวเราก็เอามาช่วยราชการสปก.ที่ผู้การสั่งช่วยสปก.เพื่อให้ให้รู้เลยว่าเขายังไม่มีอิทธิพลในในพื้นที่นะเอาตัวมาเลย
ส่วน
แล้วทำ